ค่ะกลับมาพบกับ Jida Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะมา spoil ซีรีส์ Billionaires Bunker นะคะ เป็นซีรีส์ของทางฝั่งสเปน ดูมีทั้งหมด 8 ตอนดูครบหมดแล้วนะคะ 8 ตอนก็รู้สึกว่าสนุกดีแล้วก็น่าจะหยิบมาเล่านะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่า message ของซีรีส์เรื่องนี้คือเขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรนะคะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวมาเล่าแล้วอาจจะเผื่อตกผลึกนะคะว่ากูดูอะไรไปวะเนี่ย <laughs> มันสนุกนะทุกคนถ้าดูเอา เขาเรียกดูเอาความบันเทิงก็สนุกมากๆนะคะ บิวอัพได้สะใจมาก จะบอกว่า EP 1เนี่ยคือ hook คนดูได้แบบเอาอยู่หมัดเลยอะทำให้เราติดตามแล้วก็อยากที่จะรู้เรื่องราวของแม็กซ์นะคะตัวละครเอกผู้ชายคนนี้เนาะก็เป็นตัวละครนำตัวละครเอกของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ย เรามาดู casting กันก่อนดีไหม ดูภาพนี้ก่อนนะคะ คนแรกผู้ชายด้านหน้าเนี่ยก็คือแม็กซ์นะคะ เป็นพระเอกของเรื่องเลย คนที่2เนี่ยผู้ชายใส่แว่นก็คือคุณพ่อนะคะ ชื่อราฟา เป็นคุณพ่อของแม็กซ์ ส่วนข้างๆราฟาผู้หญิงเนี่ยก็คือฟรีดาค่ะ เป็นแม่ของแม็กซ์ค่ะ แล้วก็ข้างๆฟรีดาก็คือคุณยายของแม็กซ์ก็คือแม่ของฟรีดาเนาะก็เนี่ยคือครอบครัวของพระเอก เดี๋ยวให้ดูอีกภาพนึงภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวละครหลักทั้งหมดเลยค่ะ ซ้ายสุดผมบลอนด์เนี่ยก็คือคุณยายนะคะ มีนิสัยขี้เหยียดค่ะ เป็นคนรวยขี้เหยียดนะคะ นึกถึงเฮเซอร์ฟรัมประมาณนั้น ด้านหน้าเนี่ยก็ฟรีดาแล้วก็คนผมแดงเนี่ยก็คืออาเซียค่ะ เป็นลูกสาวของเกียโมนะคะ เกียโมก็คือนี่ผู้ชายสุดหล่อมีเครานะคะ เป็นผู้ชายทรง daddy นะคะ แล้วก็ข้างๆเกียโมเนี่ยผู้หญิงผมยาว ชื่อมิมี่ค่ะ เป็นภรรยาของกิเอโมเนาะ คือมันจะมีครอบครัวสองฝั่งเนาะ ครอบครัวของแม็กซ์กับครอบครัวของอาเน่ที่เป็นแฟนของแม็กซ์ คือเรื่องมันเล่าตั้งแต่นาทีแรกเลยนะคะว่าแม็กซ์กับอาเน่เนี่ยเป็นเด็กที่โตมาด้วยกัน ครอบครัวสนิทกันนะคะ แล้วทั้งคู่ก็รักกัน เป็นแฟนกัน คบกันเนาะ ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเลย จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เกิดอุบัติเหตุขึ้น คือแม็กซ์เนี่ยเมายานะคะ แล้วก็เมาเหล้าด้วย ขับรถท่ามกลางฝนที่ตกกระหน่ำเลย แล้วก็พาอาเน่ไปด้วย แล้วก็เกิดเหตุการณ์เศร้าคือรถชนนะคะ ทำให้อาเน่เนี่ยตายในที่เกิดเหตุเลยค่ะ หลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะ แม็กซ์ก็ถูกศาลตัดสินให้จำคุกในข้อหาฆ่าคนตายโดยประมาทค่ะ ในคุกเนี่ยตอนแรกเขาก็ยังปรับตัวไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาก็ยังเหมือนโดนรับน้องจากสมเด็จในคุกอะไรประมาณนี้ ช่วงแรกเนี่ยเขาก็เป็นลูกคนรวยเนาะ เขาก็จ่ายเงินเพื่อที่จะให้คนมาคุมกัน แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเงินมันก็คงจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของที่นี่ในสังคมในคุกนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่นะคะ เปลี่ยน mindset เนาะ แล้วก็ออกกำลังกาย ทำร่างกายแข็งแรง แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนในคุกค่ะ ซึ่งก็เขาก็เก่งขึ้นแล้วก็แกร่งขึ้นนะคะ คือมันมีเหตุการณ์ที่เขาโดนเอาไปปั่นในเครื่องซักผ้าเนาะ แล้วเขาก็ออกมาได้ ไอ้พวกคนที่แกล้งเขาอ่ะก็เลยโอเคยอมรับในตัวของแม็กซ์นะคะ ประมาณนั้น แล้วเรื่องก็เล่ามาจนถึงวันที่แม็กซ์เนี่ยได้รับการปล่อยตัวค่ะ เป็นการปล่อยตัวก่อนกำหนดด้วย พอเขาออกจากเรือนจำเนี่ย คนที่มารับเขาก็คือคุณพ่อของเขานะคะ แต่แม็กซ์เนี่ยก็ยังคงโกรธพ่อค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยเรื่องจะยังไม่เล่านะคะว่าทำไมสองคนนี้ถึงไม่ถูกกันเนาะ พ่อเนี่ยมาชวนให้แม็กซ์เนี่ยไปกับเขาด้วยนะคะ เพราะพ่อเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยวต่อไปจะมี World War III ค่ะ คือจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3พ่อเขาเนี่ยได้ซื้อบังเกอร์หรูลับสุดยอดไว้สำหรับครอบครัวของพวกเราแล้วนะคะ ตอนแรกแม็กซ์ก็ลังเล แต่สุดท้ายพอเขาได้ยินว่าครอบครัวของอาเน่จะไปด้วยเนี่ย เขาก็โอเคไปกับพ่อค่ะ ก็นั่งฮอกันไปนะคะ ระหว่างทางที่เดินทางเนี่ยตัวลาฟาพ่อของแม็กซ์เนี่ยก็บอกนะคะว่าได้ลงทุนไปหลายล้านเพื่อบังเกอร์แห่งนี้เลย บังเกอร์สุดหรูเนี่ยถูกสร้างโดยบริษัทของผู้หญิงที่ชื่อว่ามิเนอร์วานะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับครอบครัวคนรวยในยุโรปเนี่ยรอดพ้นจากการเกิดอหายนะค่ะ เราไม่ได้เพิ่งสร้างอะไรนะ คือทำโครงการนี้มา 7 ปีแล้วอะแล้วทุกอย่างเนี่ยถูกเก็บเป็นความลับทั้งหมดนะคะ พอทั้งคู่เดินทางมาจนถึง บังเกอร์ที่จะใช้หลบภัยเนี่ย ก็ได้รับชุดหนังสีฟ้านะคะ โดยเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามันจะเป็นชุดที่ช่วยป้องกันรังสี แล้วก็ให้ใส่เหมือนเป็นกำไลข้อมือนะคะ บอกว่าเป็นอุปกรณ์ติดตามสุขภาพของสมาชิกทุกคนนะคะ แล้วจุดที่ทำให้เอะแรกก็คือต้องส่งมอบโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ อันเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้เอะแล้วก็เดาเรื่องราวถูกนะคะ แพนเดาถูกตั้งแต่ตอนมอบโทรศัพท์เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าแพนเดาถูกว่าอะไรนะคะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในบังเกอร์นะคะ มันก็ฮารุฮาราสมถาของคนรวยเนาะมันก็ดูมีทุกอย่างเลยอะมีฟิตเนส มีห้องโยคะ มีที่เล่นบาส มีครัว มีทุกอย่าง คือมันหรูหรานะคะ ทั้งลาฟาแล้วก็แม็กซ์เนี่ยก็มาเจอฟรีดาแล้วก็คุณยายค่ะ ก็คือ 4 คนครอบครัวนี้มากันครบนะคะ ทั้งคู่ก็เดินไปที่ห้องอาหารเพื่อที่จะไปกินข้าวค่ะ ก็เลยได้เจอกับครอบครัวของฝั่งอาเน่ค่ะ ที่มี เกียโม มิมี่ แล้วก็อาเซียค่ะ ทั้งเกียโมแล้วก็อาเซียพอเห็นครอบครัวแม็กซ์รวมถึงเห็นแม็กซ์เนี่ยเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้อาเน่ตายใช่ไหมคะ ก็แบบโกรธอะแบบว่าเฮ้ย3 ปีเองทำไมรับโทษแค่3 ปีก็ได้ออกมาแล้ว เขาต้องสูญเสียลูกสาวไปตลอดกาลอะไรเงี้ย อันนี้รับโทษแค่3 ปีมันไม่คุ้มเลยก็โกรธนะคะ เกียโมก็เดินเข้าไปจะไปหาเรื่องแม็กซ์เลยค่ะ แม็กซ์พอเห็นหน้าเกียโมก็ ขอโทษนะคะ ขอโทษด้วยความสำนึกผิดจริงๆนะคะ สุดท้ายแล้วเกียโมก็ ตอบรับคำขอโทษของแม็กซ์นะคะ แต่คนที่ไม่ให้อภัยแม็กซ์เนี่ยก็คืออาเซียค่ะ เธอคิดว่าแม็กซ์เนี่ยไม่ได้ฆ่าแค่อาเน่นะคะ แต่ฆ่าคุณแม่ของเธอไปด้วย เพราะคุณแม่ของเธอเนี่ยก็ตรอมใจนะคะ หลังจากที่อาเน่เสียชีวิตไปค่ะ เธอเลยรู้สึกเหมือนเสียทั้งพี่สาวแล้วก็เสียทั้งคุณแม่ด้วย ก็โกรธแม็กซ์มากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทางของมิเนวาเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกับ ลูกบ้านไหม <laughs> เรียกว่าอะไร คือคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในบังเกอร์เนี่ย คือเขาบอกว่ามีประมาณ 40 ครอบครัวนะคะ แต่มันโฟกัสอยู่ 2 ครอบครัวเนี่ย ครอบครัวของเกียโมกับครอบครัวของแม็กซ์นะคะ ไม่ไปพูดถึงครอบครัวอื่นเลย แต่ก็นะ มันก็ต้องเป็นนักแสดงนำเนาะ <laughs> โอเค ก็มิเนว่าก็มาพูด เล่าเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ บอกว่าตอนนี้เหตุการณ์บนโลกเนี่ยก็สถานการณ์เลวร้ายมากๆ มีการทิ้งระเบิดหลายแห่ง แล้วก็บอกว่าให้ทุกคนในบังเกอร์เนี่ยเตรียมรับมือนะคะ คือมาพูดสร้างขวัญกำลังใจให้กับ ลูกบ้านทุกคนเนาะ พอหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ เกมโมก็กลับมาที่ห้องของตัวเองค่ะ เขากลับมาก็อารมณ์หุนหันเลยค่ะ เพราะว่าเขายังโกรธแม็กอยู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะ มันก็ต้องกัดฟันมองหน้าแม็กซ์ที่แบบเอาชีวิตลูกสาวไปอะไรอย่างเงี้ย มิมี่ก็พยายามมาปลอบนะคะ แต่ว่าทั้งคู่ก็ทะเลาะกันค่ะ เกียโมก็พูดจาดูถูกในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วยนะคะ บอกว่าการที่เขาแต่งงานกับมิมี่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเศร้าหลังจากที่สูญเสียลูกสาวไปอ่ะ คือเกียโมเนี่ยรักอาเน่มากๆนะคะ แล้วก็เผลอพูดออกมาด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วเขาก็ชอบที่มิมี่เป็นชู้มากกว่านะ คือทั้งสองคนคบชู้กันนะคะ ในระหว่างที่เกียโมเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้วก็คือแม่ของอาเน่นั่นเอง โอ๊ยงงไปหมดคนรวยๆเนาะ มิมี่พอได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับใจสลายเลยค่ะ เพราะว่ารู้ว่าผัวไม่รักนะคะ ก็เศร้าเลย ส่วนทางฝั่งของแม็กซ์นะคะ ก็ไปหาอาเซียที่ยิมค่ะ เธอกำลังจ็อกกิ้งอยู่นะคะ แม็กซ์ก็ยื่นโทรศัพท์ของอาเน่ให้ค่ะ แล้วก็อยากจะขอให้อาเซียเนี่ยเลิกแค้นเขาได้แล้ว อะไรที่ผ่านไปแล้วเขากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ อาเซียรับมือถือมานะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบให้อภัยแม็กซ์นะคะ เธอกลับมาที่ห้องแล้วก็ดูวิดีโอของอาเน่ที่ถ่ายไว้กับแม็กซ์นะคะ เป็นแฟนกันก็ถ่ายวิดีโอด้วยกันเนาะ ในขณะที่กำลังดูวิดีโออยู่เนี่ย ก็เกิดเสียงดังปั้ง บังเกอร์สั่นสะเทือนค่ะ มีไฟฟ้าดับแล้วก็มีหินพุ่งใส่ผนังบาร์ที่เกียโมแล้วก็ลาฟากำลังนั่งดื่มมันอยู่นะคะ อาเซียพยายามตามหาเกียโมนะคะ ตามหาคุณพ่อ เจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดส้มเนี่ย คนที่เป็นลูกบ้านเนี่ยจะใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็คนที่เป็นเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกเนี่ยก็จะใส่เสื้อสีส้มค่ะ ก็มาบอกให้ทุกคนเนี่ยไปที่โดมกลางนะคะ เหมือนเป็น common room เนาะ ก็บอกให้ทุกคนไปรวมกันที่นั่น ที่นั่นอ่ะจะปลอดภัยที่สุด อาเซียมาเจอเกียโมนะคะ โดยมีทางแม็กซ์แล้วก็ลาฟาเนี่ยช่วยชีวิตคุณพ่อของตัวเองอยู่เนาะ ทั้ง4คนรวมถึงเจ้าหน้าที่บาร์เทนเดอร์เนี่ยก็ไปขึ้นลิฟต์นะคะ เพื่อที่จะไปที่โดมค่ะ แต่ปรากฏว่าลิฟต์ตกค่ะ แต่เบรกฉุกเฉินทำงาน โอ้โห มัน วิศวกรรมสุดยอดมาก ทุกคนนะคะก็เลยมาถึงโดมได้อย่างปลอดภัยค่ะ มิเนว่าก็มาที่โดมนะคะ แล้วก็ประกาศว่ามีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์นะคะ อยู่ไกลไปไม่กี่ไมล์จากบังเกอร์ที่เราตั้งอยู่นะคะ ซึ่งด้านหลังของเธอเนี่ยก็มีจอทีวีรายงานข่าวจากหลายช่องเลยค่ะ แต่จู่ๆก็เกิดไฟดับแล้วก็สัญญาณขาดไปนะคะ มิเนอร์ว่ารีบเดินกลับไปที่ห้องควบคุมนะคะ ในระหว่างที่ห้องมืดๆกันอยู่เนี่ย ราฟาก็ สารภาพความจริงออกมานะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สั่งให้แม็กซ์หนีจากที่เกิดเหตุในวันนั้นนะคะที่เกิดอุบัติเหตุทำให้อาเน่ตายเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะช่วยให้ลูกของเขาพ้นผิดแต่กลับกันนะคะพอเวลาขึ้นศาลเนี่ยราฟากลับให้การตามความเป็นจริงเลยคือแม็กซ์เนี่ยคือทั้งเมาเหล้าแล้วก็เมายาด้วยทำให้ศาลเนี่ยฟันว่าแม็กซ์ผิดนะคะเป็นการส่งแม็กซ์ไปติดคุกค่ะโดยเขาก็อ้างว่าทำไปก็เพื่อที่จะได้สั่งสอนให้แม็กซ์ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะคะซึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งภรรยานะคะฟรีดาแล้วก็คุณยายเนี่ยก็ไม่พอใจลาฟานะคะก็ยายก็เริ่มเลยค่ะต่อว่าลาฟาแต่แม็กซ์ก็ยั้งยายไว้ก่อนค่ะเขายอมรับนะคะว่าที่อาเน่ตายเนี่ยก็เป็นเพราะเขาจริงๆซึ่งตอนนั้นนะคะมิเนอร์ว่าก็เดินกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้เลยเสาสัญญาณมันถูกทำลายไปนะคะก็เลยเดี๋ยวจะส่งคนเนี่ยขึ้นไปตรวจสอบเสาสัญญาณค่ะแล้วก็จะมีการไลฟ์สดไปด้วยค่ะเพื่อตรวจสอบความโปร่งใสทุกอย่างนะคะทุกคนในบังเกอร์เนี่ยก็จะได้ดูภาพคนสองคนขึ้นไปทำภารกิจนะคะพอทั้งสองคนเดินออกจากบังเกอร์ไปเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยหมอกสีส้มค่ะก็คือเป็นสารกัมมันตรังสีเนาะแล้วก็พบศพเจออยู่บนสะพานค่ะตรงนี้ก็คือบิวอัพมากๆนะคะบอกว่าอุณหภูมิเริ่มร้อนขึ้นไออุปกรณ์มันก็ร้องเตือนว่าเนี่ยพบกัมมันตรังสีเยอะมากๆเลยให้รีบกลับเข้ามาไม่อย่างนั้นจะเป็นอันตรายนะคะแต่ก็มีผู้ชายคนนึงนะคะที่ไปทำภารกิจเนี่ยเกิดถุงมือติดเข้ากับราวจับค่ะจนสุดท้ายถุงมือมันหลอมละลายนะคะแล้วเขาก็จับรังสีนั้นไปค่ะทั้งสองคนรีบกลับมาที่บังเกอร์นะคะกล้องตัดไปมิเนอร์ว่าก็น่าเสียนะคะแล้วก็รับปากกับลูกบ้านทุกคนนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วเธอก็เดินออกมาแต่จริงๆแล้วมิเนอร์ว่าไม่ได้ไปดูเจ้าหน้าที่ลูก้าที่โดนสารรังสีนะคะแต่เธอไปฉลองกับทีมงานค่ะเพราะว่าโลกไม่ได้ใกล้จะแตกนะคะแต่ทั้งหมดมันเป็นการจำลองสถานการณ์เท่านั้น ฉันเดาออกตั้งแต่แรกเลยว่านี่มันเอาคนรวยมันจับคนรวยมาขังไม่จริงเลยดูไม่จริงเลยอย่างแรกที่จับโป๊ะได้นะคะก็คือ1ลิฟต์โทรศัพท์เป็นไปไม่ได้จะให้ลิฟต์โทรศัพท์ทำไมเนาะแล้วก็อันที่2ก็คือเหตุการณ์ที่มันเอามาขึ้นจอมอนิเตอร์อะทุกครั้งที่ลาฟามองข่าวอะมันก็รู้สึกว่าข่าวมันแปลกๆนะ <laughs> ทีมตัดต่อไม่เนียนหรอทำไมเราจับโป๊ะได้อะคือเรามองข่าวด้วยความสงสัยเหมือนลาฟาเลยแต่ลาฟาไม่ได้สงสัยนะคะลาฟามันก็เชื่อของมันไปแต่เราดูเราสงสัยอะรวมถึงตอนที่ขึ้นไปตรวจสอบเสาสัญญาณเนี่ยก็ละครมากๆนะคะจับโป๊ะเลยอะแต่ก็ต้องชื่นชมนะมันเป็นตอนแรกที่แบบฮุกเราเข้ามาแล้วก็เขาเรียกอะไรขมวดปมให้เราเข้าใจเลยว่าไอ้สองครอบครัวนี้มันเคยรักกันเป็นเพื่อนสนิทกันลูกสาวลูกชายก็รักกันนะคะแต่เกิดโศกนาฏกรรมเนาะทำให้สองครอบครัวก็ไม่สนิทกันอีกต่อไปแล้วก็มีปัญหากันค่ะแล้วก็ที่อยากจะทำให้ อยากดูตอนต่อๆไปนะคะ ก็คืออยากจะรู้ว่ามิเนว่าเนี่ยต้องการอะไรจากเหล่าคนรวยพวกนี้นะคะ จะเอาเงินก็ได้เงินจากการที่เอาเขามาขังแล้วใช่ไหม เขาก็ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อบังเกอร์นี้แล้วต้องการอะไรจากกลุ่มคนพวกนี้อีก เอามาขังไว้นานแค่ไหน อยากรู้ เท่าที่เรื่องมันเล่าเนี่ยเหมือนกับว่าจะขังไว้ประมาณ 3-4 อาทิตย์นะคะ ประมาณเดือนหนึ่งแต่จริงๆแล้วคือจาก story ที่มิเนว่าเล่าอ่ะ คือมันออกไปไม่ได้จริงๆ เพราะมันเกิด สงครามกัมมันตรังสีเนาะ ก็อาจจะอยู่ยาวไปประมาณ 1 ปี เพราะในบังเกอร์เนี่ยจะมี ทรัพยากร ไว้สำหรับคน 1 ปีนะคะ ประมาณนั้น ก็ถือว่าเปิดมาได้น่าสนใจ แต่ว่าช่วงหลังจากเนี้ย <laughs> 2 3 4 5 6 7 เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแพนดูไปดูชิวๆอ่ะดูบ้างไม่ดูบ้าง ดูไปซักผ้าไปดูไปผัดข้าวไปนะคะ ไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้น สนุกไหมสนุก อย่างที่บอกนะคะ ไม่เข้าใจ message ที่เขาต้องการจะสื่อว่าเขาต้องการจะบอกอะไรเราเรื่องนี้ แต่ที่จับได้เลยคือมาขายหล่อขายสวยนะคะ คือนักแสดง oh my god พระเอกก็หล่อแบบ smart หล่อแบบกระชากจิตกระชากใจมาก ส่วนนางเอกนะคะ อาเซียก็ยังกับตุ๊กตาแล้วอายไลเนอร์แน่นทุกซีน แม้กระทั่งตื่นนอนนะคะ สวยน่ารัก ทั้งฟรีด้าทั้งเกียโม มีมี่ คุณยาย คือทุกตัวละครมิเนอร์ว่า จูเลีย หรือว่าแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่แบบไม่รู้จำชื่อเขาไม่ได้ ก็ดูดีกันทุกคนเลยนะคะ ก็เข้าใจว่าเนาะมันคนรวยเขาก็ดูดีเนาะแต่คือมันก็ไม่ได้ขายสวยขายหล่ออย่างเดียวดิ ขายเสียวด้วยดิ ซีรีส์เรื่องนี้เอากันทุกตอนเลย หรือถ้าไม่เอากันนะคะ ก็จะแบบเป็น sex scene อะที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบ slow ปาก slow เหงื่อ แววตา คือทำให้เรารู้ว่าตัวละครมันแบบมันดึงดูดกันอะแต่ทั้งที่มันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ก็แบบงงๆนะคะ แบบจะใส่ sex scene มาทำไม sex scene คือไม่ได้หมายถึงฉากที่แบบมีกิจกรรมทางเพศนะ แต่แบบคือฉากที่ให้อารมณ์ความใคร่อะไรประมาณเนี้ยเหมือนอย่างที่บอกนะว่าตัวละครมันดึงดูดกัน ก็ใส่มาทำไมใส่มาแบบงงๆอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนถัดไปนะคะ ใครอยากดูไหมเอ่ย ถ้าอยากดูก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาไว้ด้านล่างได้เลยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตอนนี้ด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。